ครับ สวัสดีครับผมนายมนูญ วันแก้วนะครับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาดูนะครับการดำเนินงานนะครับที่ตอบรับกับโครงการการพัฒนาเมืองน่าอยู่นะครับของท่านนายกนะครับ สำหรับนะครับในส่วนนี้นะครับในการบริหารจัดการขยะเองครับเรามีการบริหารนะครับตั้งแต่ต้นทางนะครับกลางทางและก็ปลายทางครับซึ่งในส่วนต้นทางนะครับเราก็ได้แบ่งแยกขยะออกเป็น4ประเภทนะครับซึ่งแบ่งตามนะครับประเภทต่างๆตามที่กำหนดนะครับได้แก่ขยะทั่วไปนะครับขยะรีไซเคิลนะครับขยะอินทรีย์หรือว่าขยะเปียกนะครับแล้วก็ขยะอันตรายนะครับ ในส่วนกลางทางนะครับเราได้แบ่งรถเก็บขนนะครับเป็นรถเก็บขนขยะทั่วไปนะครับซึ่งออกวิ่งตอนเช้านะครับ ตั้งแต่ตี 4นะครับไปจนถึง8 โมงเช้านะครับ ส่วนขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกนะครับเราได้มีรถเก็บขนเฉพาะนะครับเรียกว่าไปเก็บตามจุดต่างๆที่ได้รวบรวมไว้นะครับทั้ง 27 ชุมชนนะครับซึ่งเป็นจุดรวบรวมขยะอินทรีย์นะครับและก็เป็นจุดเรียนรู้ขยะอินทรีย์ไปด้วยนะครับ ส่วนขยะทั่วไปก็ทราบดีนะครับซึ่ง ใช้สัญลักษณ์สีฟ้าก็มีวางอยู่นะครับตามจุดชุมชนนะครับนั่นเป็นขยะที่ไม่ใช้แล้ว ไม่สามารถมีประโยชน์แล้วนะครับ ขยะรีไซเคิลนะครับเราตั้งจุดรับบริจาคขยะรีไซเคิลประจำทุกชุมชนนะครับและก็ยัง จัดกิจกรรมรับซื้อขยะรีไซเคิลทุกเดือนครับในทุกชุมชนด้วยครับ ส่วนขยะอันตรายครับเรามีบ้านขยะอันตรายสีแดงๆสีส้มนะครับเป็นจุดให้ทุกท่านนะครับได้ทิ้งนะครับหลอดไฟถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ที่ไม่ใช้แล้วนะครับจึงเป็นกลางทางที่จะมีการเก็บขนอย่างต่อเนื่องนะครับนำไปสู่ปลายทางนะครับเป็นบ่อกำจัดขยะแบบฝังกลบซึ่งถูกหลักสุขาภิบาลนะครับซึ่งในที่นี้นะครับนอกจากท่านนายกนะครับได้มีนโยบายที่ กำจัดแบบ สุขาภิบาลแล้วนะครับก็จะนำไปสู่การจัดทำโรงขยะไฟฟ้านะครับระบบปิดต่อไปครับเพื่อให้สามารถนำ ขยะนะครับไปใช้ประโยชน์เป็นพลังงานทดแทนได้ต่อไปครับ ครับในส่วนของการจัดการขยะอินทรีย์นะครับซึ่งในชุมชนนะครับจะเรียกว่าขยะเปียกนั่นเองนะครับเราก็มีจุดรวบรวมขยะอินทรีย์นะครับในทุกชุมชนเลยนะครับซึ่งเรียกว่านะครับสามารถรองรับนะครับได้ทุกชุมชนโดยที่นอกจากจะเป็นจุดทิ้งแล้วนะครับยังเป็นจุดรวบรวมนำไปสู่การจัดทำปุ๋ยเพื่อใช้ประโยชน์และที่สำคัญนะครับยังเป็นจุดเรียนรู้นะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำขยะอินทรีย์นะครับหรือที่ชุมชนเรียกว่าขยะเปียกนะครับไปทำน้ำหมักชีวภาพนะครับนั่นคือหัวใจนะครับของการนำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับไปใช้ประโยชน์นะครับและมีรถเก็บขนนะครับขยะอินทรีย์ของเรานะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยนะครับ1 วันถึง2 วันต่อครั้งนะครับเรียกว่ามีความต่อเนื่องนะครับไม่ให้พื้นที่เนี่ย มีขยะตกค้างนะครับทำให้กระบวนการเหล่านี้นะครับเป็นการ ดูแลนะครับระบบบริหารจัดการอย่างครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไปนะครับ ขยะอินทรีย์นะครับ ขยะรีไซเคิลนะครับรวมไปถึงขยะอันตรายนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับส่วนที่จะเกิดประโยชน์ได้นะครับก็จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับในส่วนที่ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะทิ้งให้เหลือน้อยที่สุดนะครับซึ่งเรียกว่าการทำบริหารจัดการแบบ Zero Waste นะครับซึ่งสอดคล้องกับ การนำไปสู่เมืองน่าอยู่นะครับของ นโยบายของท่านนายกได้ต่อไปครับ